มีบทนำมีบทนำนะครับพร้อม
ช่วงเช้าเล่าให้ฟังเป็นยังไงบ้างเช้า
ก็ ก่อนจะบอกช่วงเช้าก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่วันนี้มางานของเราสองคนนะคะ แล้วก็ จ๋าจะบอกว่าดีใจมากนะคะ คือตอนแรกอะจ๋าคิดว่างานเราก็จะเป็นงานเล็กๆจัดแบบอบอุ่น ก็จะเชิญแต่คนสนิทเนี้ยค่ะ แต่ว่าพอมีคนถามว่าแบบตื่นเต้นไหมจ๋าก็บอกว่าไม่ตื่นเต้น แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต้องแบบ เป็นอะไรที่มันแบบ emotional ในความรู้สึกตอนแรกนะ ปรากฏว่าเพื่อนก็ถามจะร้องไห้ไหมร้องไห้ไหมจ๋าก็บอกไม่ ปรากฏว่ายังไปไม่ถึงไหนเลยก็คือน้ำตาท่วมไปหมดเลยค่ะ คือเห็นคนที่รักเรามากันเยอะเยอะเลย แล้วก็คือทุกอย่างมันเป็นความรู้สึก moment ที่มันมีความสุขค่ะ เป็นไงคะ
ตื่นเต้นครับผม เพราะว่า คุณจ๋าเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็ผมนั่ง ไม่คิดไม่ฝันว่า คุณจ๋าเขาจะยอมมาเป็นคู่ชีวิตของผมนะก็ดีใจมากๆเลย แล้วก็ตื่นเต้นนั่งนับวันเฝ้ารอ จนเมื่อเช้าเนี่ยแทบจะไม่ได้นอนนอนไปประมาณ3 ชั่วโมงกว่าเอง
จริงเหรอ
จริง
พิธีในช่วงเช้ามีอะไรบ้างคะน้องจ๋าเมื่อเช้า
เป็นพิธีหมั้นค่ะ แล้วก็รดน้ำเป็นพิธีแบบไทยค่ะ
งานแค่ปีช่วงแค่ช่วงเช้าใช่ไหมหรือว่ามีตอนเย็น
ตอนเย็นจะเป็นงานเลี้ยงของวันพรุ่งนี้ค่ะ อย่างวันนี้จะเป็นคือเราจัดงาน2วันค่ะ วันนี้จะเป็นวันที่จัดให้กับญาติผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่เราเคยทำงานด้วยเราเคารพ แล้วก็เป็นเพื่อนอาจจะเป็นมีรุ่นพี่มีอะไรเงี้ยค่ะ ที่เป็นแบบโตกว่านิดนึง แล้วก็มีเพื่อนบางคนที่อาจจะสะดวกมาวันนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับวันพรุ่งนี้เราจะไปที่ปราณบุรี จะเป็นงานเลี้ยงริมทะเล จะมีแต่เพื่อนๆค่ะ
ตอนเช้าผู้ใหญ่สองฝ่ายมีฝากฝังอะไรยังไงบ้างไหมคะ
มีฝากฝัง
ฝากว่าอะไรบ้าง
ก็ฝากฝังว่าให้ดูแลคุณจ๋าอย่างดีที่สุดนะครับ ซึ่งผมก็รับปากแล้วก็ขอพูดต่อหน้าพี่ๆสื่อมวลชนณที่นี้เลยว่าผมจะดูแลคุณจ๋าอย่างดีที่สุดเลยครับผม
เอาคืนไม่ได้นะ
ไม่คืนอยู่แล้ว
เขาอัดแล้วแบบมันลง YouTube ย้อนหลังด้วยนะคะ
ดีมีพยานเยอะแยะ
โอเค
อะไรที่ทำให้เลือกผู้ชายคนนี้เป็นสามี
คือ ถ้าจากวันแรกเลยอะค่ะจ๋ามีความรู้สึกว่าคือคุณตุ๊อะเขามีคุณสมบัติหลาย ๆ อย่างที่เป็นผู้ชายที่ดี แต่วันที่จ๋ารู้สึกว่าคนนี้คือคนที่เขาสร้างความอบอุ่นให้กับเรา เรารู้สึกว่าเป็นคนที่ปกป้องเรา แล้วก็ เขานึกถึงจ๋าก่อนความสุขของเขาเองในหลาย ๆ เรื่อง เหมือนอย่างบางอย่างคนก็อาจจะไม่ได้รู้เพราะมันเป็นแบบชีวิตประจำวันนะคะเขาก็จะเป็นคนที่ ทำเรื่อง จะไม่ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่อะเขาจะ concern เรื่องของความสุขของจ๋าแล้วก็เขาจะไม่ทำให้จ๋าไม่สบายใจ อะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องที่แบบเราจะไม่สบายใจเขาพยายามที่จะไม่ทำแล้วก็เป็นคนที่ เขารับปากอะไรเขาทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่อันไหนที่ยังทำไม่ได้เขาก็พยายามที่จะแก้ไข
อย่างคุณตุ๊เองอะไรที่เป็นจุดคนนี้อยากได้มาเป็นคู่ชีวิตเรา
อืม แหม ตอบยากอะไรที่อยากได้อยากทำให้คุณจ๋าเป็นคู่ชีวิตใช่ไหมฮะ
คือเห็นในตัวเขารู้สึกว่าคนนี้เหมาะที่จะเป็นคู่ชีวิตเราแบบเนี้ยค่ะ
หนึ่งแรกเริ่มสุดๆเลยคือหนึ่งคุณจ๋าเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆแล้วเขาก็ดูแลครอบครัวเขาเป็นอย่างดีเลยนะฮะ ผมเห็นจุดนี้แล้วถ้าเกิด เขามาเป็นครอบครัวของเราเขาก็จะดูแลเราเป็นอย่างดีด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นณจุดนี้ผมก็เลยพยายามทำ ทุกอย่าง เท่าที่ผมจะทำได้เพื่อที่จะดูแลเขาแล้วก็หวังว่าเขาจะได้ดูแลผมอย่างที่เขาดูแลครอบครัวของเขาเช่นกันนะครับผม น่ารัก
มีคำมั่นสัญญาอะไรให้กันคะในวันนี้
อืมสั้นๆเลยครับผมจะดูแลเขาเป็นอย่างดีไปตราบ ชั่วชีวิตของผมเลยครับผม
จ๋าแล้วค่ะ
ก็ จ๋าไม่เคยคิดถึงเรื่องคำมั่นสัญญาเลยอะ แต่ว่า จ๋าเป็นคนที่ถ้าเกิดเริ่มต้นทำอะไรแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดถ้าเกิดคิดว่าจะรักแล้วก็จะรักให้ดีที่สุดแล้วกันค่ะ
ขอบคุณนะ
แพลนเรื่องทายาทไว้บ้างหรือยังคะว่าจะเมื่อไหร่ยังไง
อ่ะอันนี้ตอบ
อันนี้ให้คุณตุ๊กตอบแล้วกัน
ยังคิดคิดกันอยู่ครับผมแล้วสภาพปัจจุบันนี้ อากาศแบบนี้ โรคภัยแบบนี้ขอเวลาคิดสักพักหนึ่งครับ
คืออย่างเมื่อกี้ก็มีคนอวยพรเยอะมากเลยให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง <laughs> ตอนนี้จ๋ากับตุ๊ก็คือยังไม่ได้สรุปว่าจะมีเลยหรือว่ายังไงไม่ยังไม่มีอะไรที่แบบแน่นอนแต่ว่าเราก็ อย่างจ๋าก็เก็บไข่ไว้แล้วแต่ถ้าวันหนึ่งเราพร้อมเรารู้สึกว่าโอเคมันใช่จังหวะก็น่าจะเป็นแบบนั้น
แพลนทางการแพลนฮันนีมูนล่ะคะมีไหมเอ่ย
อืม
เขาตะไว้หลายอย่างมากเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้ทบต้นทบดอกทบไปแบบหลายทริปมากเลยค่ะ
มีอะไรยังไงบ้างคะคุณตุ๊
คืออย่างตอนนี้มันเดินทางลำบากค่ะเนื่องจากหลายๆอย่างอย่างที่เราทราบกันนะคะเราก็เลยคิดว่าทริปไหนที่เราเคยคิดกันว่าอยากจะไปเนี่ยจ๋าก็จะทบรวบยอดไว้ให้ช่วงสถานการณ์มันดีขึ้นก็ให้เขาเก็บสตางค์รอไปก่อน
เยี่ยมเลย
ค่ะ